สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมวันนี้เราพาทุกท่านมารับชมต้นกระถินเทพาที่ไร่ดวงดาวได้ปลูกไว้นะครับอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะอายุครบสี่ปีนะครับมาดูขนาดว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับ มาดูนะครับตรงนี้มีอยู่ต้นเดียวต้นเดียวนะครับแต่ว่ามีสองกิ่งนะครับมาดูใกล้ๆต้นนี้ก็ โอบแขนหนึ่ง นะครับประมาณนี้น่าจะผ่าไม้ประมาณขนาดประมาณห้านิ้วได้ครับต้นต้นนี้แต่ว่าต้นนี้น่าจะประมาณหกนิ้วครับนี่ครับ ดูใกล้ๆ คือจุดประสงค์ของไร่ดวงดาวปลูกไว้ก็เพื่อจะเอามาสร้างบ้านนะครับ นี่ขนาดประมาณอีก สามสี่ เดือนก็ จะครบสี่ปีนะครับเมื่อเข้าฤดูฝนนะครับผมเราได้ปลูกไว้ประมาณ มีมีร้อยกว่าต้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชม หลายๆต้นอยู่บริเวณสวนป่าด้านล่างนะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นครับผม มาดูกันนะครับต้นนี้เราไม่ได้ทำการลิกกิ่งนะครับลิกกิ่งแต่มันก็จะมีกิ่งเยอะ ข้อดีของกระถินเทพานะครับโตเร็วแล้วทีนี้ไม่ผลัดใบนะครับแบบว่าจะเขียวทั้งปีนะครับมาดูพื้นที่รอบๆครับ ขนาดต้นกล้วยต้นสักนะครับเข้าสู่ฤดูหน้าแล้งก็จะทิ้งก็จะทิ้งใบลงหมดนะครับผม ต้นนี้น่าจะหน้าหกได้ครับนี่ หน้าหกต้นใหญ่ๆเลยนะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม ปีเราก็จะเริ่มตัด ตัดแล้วทีนี้ ก็จะผ่าเป็นไม้ที่ต้องการหน้าสามหน้าสี่หรือว่าเป็นไม้ ฝาบ้านนะครับผม ต้นกระถินเทพาตามที่เราสังเกตนะครับ เวลาเราตัดไปมันจะแตกขึ้นแตกขึ้นเหมือน ต้นยูคาก็เท่ากับว่าเราจะปลูกครั้งเดียวก็ใช้ได้ ระยะกันยาวๆเลยครับผม แล้วก็ตกมาปีนี้ต้นกระถินเทพาออกเมล็ดเต็มนะครับ ออกเมล็ดเต็มแล้วทีนี้ปีนี้ผมก็คงไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วนะครับสำหรับ พวก ต้นไม้ที่มันใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปชม ด้านล่างสวนป่าเลยครับเนี่ยต้นกระถินเทพาเขียวชอุ่มทั้งปีนะครับเวลาหลบแดดหลบ อะไรก็เข้าไปข้างในได้ครับหรือทำกระท่อมไว้ไปดูกันเลยครับ ครับผมเรามาอยู่โซนด้านล่างของสวนป่านะครับเราก็จะปลูกไม้หลากหลายชนิดนะครับก็จะมีไม้สักบ้างไม้พยุงไม้ประดู่นะครับไม้แดงแล้วก็มะฮอกกานีไม้ยางนาปลูกผสมผสานกันนะครับเราจะไม่ปลูกพืชชนิดเดียวนะครับ เพราะว่ากว่าพืชชนิดที่หรือว่าเรียกว่าไม้โตช้ามันจะโตนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับโอ้ต้นนี้หน้าหกน่าจะได้ครับ มีหน้าหก แล้วด้านข้างก็จะมีต้น ยางนาต้นขี้เหล็กนะครับขี้เหล็ก เก็บกินยอดก็ได้หรือว่าเอาไว้ใช้ไม้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูข้างบนครับ นะครับ ต้นนี้น่าจะสูงประมาณ ถ้าตรงที่ใหญ่ๆนี่ อยู่ประมาณ ห้าเมตรครับผมห้าเมตรถ้าไปที่สุดๆนู่นก็จะเป็นสิบเมตร นะครับ อันนี้ต้นกระถินเทพา อายุ ตีเหมาๆรวมประมาณสามปีครึ่งนะครับสามปีครึ่ง เวลาพวกหญ้ายุบลงไปพวกต้นไม้ใหญ่ก็จะทะลุขึ้นมานะครับอันนี้เป็นไม้พยุง นี่นะครับสามปีได้แค่นี้ ใช้งานไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้เราต้องปลูกพืช ไม้ที่โตเร็วนะครับ เรื่องสวนเรื่องมอดเรื่องปลวกนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับทุกวันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วขนาดไม้อัดเขายังทำให้มันอยู่นานอยู่ทนนะครับผม ไม่ต้องกลัว นี่ครับต้นนี้น่าจะหน้า ถ้าผ่าน่าจะได้อยู่หน้าหกครับหน้าหกหน้าหกแต่ว่าต้นรวมรวมนี่น่าจะประมาณหน้าแปด นะครับถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ย รอบๆหน้าแปดนะครับ ดูความสูงครับ ลูกเต็มต้นเลยนะครับ ผมไม่ ปีนี้ผมไม่ต้อง มาเพาะต้นไม้แล้วครับ ด้านข้างก็จะมียางนา อยู่ที่โคก ก็จะแล้งหน่อยก็จะทิ้งใบนะครับ จะมีขี้เหล็กมีประดู่ไม้สักนะครับ ก็จะมีไม้ กระถินเทพาเป็นหย่อมๆวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ไม้กระถินเทพานะครับ นี่ ต้นนี้สูงครับผม สูงมากสูงมาก พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เนินนะครับหรือว่าพื้นที่โคกแต่ว่าเวลาน้ำมานะครับเหมือนน้ำมันจะมีแบบซึมใต้หินมาจะทำให้บริเวณพื้นที่นี้แฉะแฉะแล้วก็ถ้าปลูกต้นพวกมะละกอพวกไม้อย่างอื่นมันตายเรียบนะครับผม ก็ได้แต่ไม้ป่านี่นะครับ มาดูต้นนี้โอ้โหใหญ่สวยงามครับ ใหญ่สวยงามมาก ตรงดีมากครับตรงดีมาก เดี๋ยว ท้ายๆคลิปผมจะพาไปดูต้นที่ผมทำการลิกิ่งนะครับว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวตอนนี้เรารับชมกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ต้นนี้เนี่ยโอ้โห หน้าเก้าน่าจะได้นะแปดหน้าเก้าน่าได้ครับ ใหญ่มากแต่ว่าถ้าผ่าเราก็จะหน้าได้ประมาณหน้าห้าหน้าห้าได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าทำเป็นไม้หน้าห้าแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณหน้าเจ็ดหน้าแปดนะครับผม อีกสองสามปีนะครับต้นไม้พวกนี้มันจะพอแบบว่า พอใช้งานได้ครับใช้งานได้ผมก็จะไปตัดไป ทำบ้านนะครับบางท่านก็แนะนำว่าทำบ้านเรือนไทยเลยมีต้นไม้เยอะขนาดนี้ครับ มีเป็นร้อยกว่าต้นขนาดนี้ โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ใหญ่สวย ด้านข้างก็จะมีไม้พยุง ไม้ชิงชัน ไม้สักทอง หลากหลายชนิดครับผม ครับเราอยู่ที่บริเวณสวนป่าด้านหลังนะครับผม ด้านหลังสวนแล้ว ดูต้นนี้ครับ สูงริบลิ่วเลยครับผม ขนาดหน้าแล้งยังเขียวชอุ่มขนาดนี้นะครับ ไม่ทิ้งใบด้วย ไม่ทิ้งใบแบบว่าทิ้งใบทั้งต้นนะครับ จะเขียวคือเราสามารถหลบร่มได้ทั้งปีนะครับผม หลบร่มได้ทั้งปีนะครับ ตรงนี้พวกหญ้าคาพวกอะไรเริ่มตายเรียบแล้วครับ ผมว่าปีนี้ไม่น่าจะขึ้นเพราะว่ามันมีร่มของต้นไม้แล้วนะครับ แต่ว่าทุกปีต้นไม้ไม่ได้โตขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ถือว่าโอเคเลย อยู่ถ้าผ่าใช้งานก็จะอยู่ที่หน้าสีนะครับ หน้าสีตอนนี้ก็ใหญ่มาก ครับผมดูข้างบน ตอนนี้ก็แดดหายแล้ว ถ้าเป็นป่าแบบนี้ผมว่าจะมาทำกระท่อมอยู่ตรงนี้ครับ กระท่อมเพราะว่าบริเวณด้านข้างเป็นนา ตรงนี้ก็เป็นสวนของผมเองแล้วก็ทำการขุดสระด้านหลังนะครับ พามาดูว่ามันโตแล้ว เราปลูกมาเนี่ย จะได้ใช้งานไหม บางคนก็เมื่อไหร่จะได้ใช้งานนะครับผม อันนี้เราก็มาพามาเห็นแล้วว่าใช้งานได้แล้วนะครับผม เดินมาเจอต้นนี้พอดีนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็มาดูบริเวณที่ติดกันใกล้กันนะครับ ใครอยากปลูกต้นไม้ระยะประชิดนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นต้นกระถินเทพาห่างกันประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ต้นนั้นก็อยู่ประมาณสองเมตร ก็จะมีต้นขี้เหล็ก ต้นนี่ครับ ต้นที่ทำการลิกิ่งลิก้านนะครับ จะตรงชะลูด แต่ข้อเสียนะครับ มีอยู่สามต้นที่ยอดหักครับผมนะครับ ยอดหักแต่ว่าไม่ตาย แต่ว่ายอดหักแล้วก็จะเจริญเติบโตเติบเติบโตช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูพวกไม้สักบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระถินเทพา ก็จะมีเป็นหย่อมๆ แล้วก็จะมีต้นไม้แล้วก็มีผักหวานด้วยนะครับ นี่นี่ผักหวาน ผักหวานผมทำการลิกิ่งนะครับ เพื่อจะให้โตขึ้นอีกนะครับผม อันนี้อยู่กับต้นพยุง ถ้าสูงขนาดนี้ก็ไม่ตายแล้วครับ มีผักหวานด้วย ต้นพยุงต้นสักอายุเท่ากันนี่ครับ ได้แค่นี้แหละครับ ถ้าเราจะไปหวังผลกับไม้แบบชนิดเดียว มันก็กว่าจะได้ใช้นะครับ ก็ยังนานนะครับผม เราบางคนเขารอปลูกบ้านนะครับ หรือว่ารอขายก็ไม่ได้ขายสักทีเพราะว่ามันโตช้า อันนี้ผักหวานนะครับ อยู่กับต้นสัก ผักหวานป่าอยู่กับต้นสักนะครับ ก็อยู่ได้ ผมเอาเมล็ดมาปลูกครับ นี่นี่นี่ครับ อันนี้ก็ผมลิกิ่งกำลังแตกยอดเยอะเลยครับ ผักหวานเป็นพุ่มเป็นพุ่มก็จะมีอยู่กับกระถินเทพาก็มี พวกนี้น่าจะเอาเป็นเมล็ดของปีกายนี่ครับ แต่ว่าต้นที่ใหญ่เมื่อกี้นี้น่าจะอายุประมาณสองปี ต้นสักก็อยู่ได้นะครับ ผักหวานป่า นะครับ ผักหวานป่า ปีนี้ผมจะเอาเมล็ดมาปลูกเพิ่มครับผม หลุมละต้น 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 มีต้นไม้ก็เอาไปฝากไว้ เพราะว่าถ้าเราปลูกเฉพาะ ผักหวานเลย ถ้าดูแลไม่ดีไม่รอดนะครับ ถ้าปลูกแบบนี้รอดแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม วันนี้เราพามาดูต้นกระถินเทพาที่เราทำการปลูกไว้ อายุสามปีครึ่งจะสี่ปีนะครับ ก็ต้นใหญ่ขนาดนี้ ต้นใหญ่ต้นเล็ก ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ท่านไหนมีที่ว่างๆ หรือว่าเอาเอาไปปลูกไว้ใช้ไม้ หรือว่าไม่ใช้ไม้ก็ปลูกไว้รักรักโลกนะครับ เป็น ทำให้โลกสดใสมีออกซิเจนนะครับ ภาวะโลกร้อนก็จะไม่เกิดนะครับผม แต่ว่าไร่ดวงดาวก็ปลูกทดแทนไว้เยอะ ก็กะว่าจะเอาไว้สร้างบ้านบ้าง สร้างบ้านเรือนไทยบ้าง หรือว่าลูกหลานอายุ เขาโตมาอายุสิบขวบยี่สิบขวบ เขาอยากมีบ้านเราก็ทำการทำให้เขาเลยครับ เราถ้าถ้าเรามีฝีมือแล้วก็ไม่ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ พวกโต๊ะเลื่อยวงเดือนก็ทำไม่ยาก หรือว่าเราซื้อชุดเข้ามา หมื่นกว่าบาทอย่างนี้เราก็ น่าจะผ่าไม้แปรรูปได้ยาวๆเป็นหลังเลยนะครับผม ท่านใดมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสวนป่านะครับ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ไม้กระถินเทพาเป็นที่น่าสนใจ เพราะว่ามันโตเร็วแล้วก็ เอามาใช้งานได้ดี ได้ดีแล้วลายเหมือนเกือบเหมือนไม้สักนะครับคล้ายๆ บางทีก็ย้อมแมวว่า คนที่ไม่เก่งการดูไม้ก็หลอกว่าเป็นไม้สักนะครับ สำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม